ไต้หวัน ปล่อยภาพโปรโมทภาพยนตร์สัปเหร่อหลังหนังไทย เจ็ดร้อย ล้านโกอินเตอร์ เรียกได้ว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ภาพยนตร์ไทย เมื่อภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อหนังแนวสยองขวัญ ที่ตลกพร้อมสอดแทรกคำสอนหลังเข้าฉายเป็นระยะเวลา สี่สิบหก วันก่อนกำลังจะค่อยๆทยอยออกจากโรงภาพยนตร์ ซึ่งรายได้ล่าสุดทำได้มากถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้น เมื่อกระแสความปังของภาพยนตร์ สัปเหร่อ เตรียมเดินทางสู่สายตาผู้ชมต่างประเทศ เพราะจะเข้าฉายอีก เก้า ประเทศในทวีปเอเชียอาทิญี่ปุ่น สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย เมียนมา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และกัมพูชา และล่าสุดก็ทำเอาคนไทยเป็นปลื้ม เมื่อประเทศไต้หวันนั้นได้ปล่อยภาพโปรโมทภาพยนตร์สัปเหร่อ หลังหนังไทย เจ็ดร้อย ล้านโกอินเตอร์ โดยต้องเต ผู้กำกับดังนั้นได้แชร์ภาพภาพโปรโมทจากทางเพจ Garage Play เชคู ยู แอล อี ระบุข้อความว่าเตรียมตัวออกเดินทางได้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไต้หวัน โดยเนื้อหาการโปรโมทของประเทศไต้หวันแปลเป็นภาษาไทยว่าระเบิดภาพยนตร์ระดับปรากฏการณ์ไทย ขายกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท สร้าง box office miracle Merry Man เศษ สิบสองส่วนยี่สิบสอง สุข all in ไต้หวัน ความตายสามารถฆ่าคุณได้เพียงครั้งเดียว แต่ความรักสามารถฆ่าคุณได้นับพันครั้ง กว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทนับตั้งแต่เปิดตัวชนะแชมป์ประเทศไทย S Box Office ประจำปี ระเบิดภาพยนตร์ระดับปรากฏการณ์นายกรัฐมนตรีไทยนำทีมแสวงบุญการผสมผสานแบบคลาสสิกของไทยที่น่ากลัว ตลกและแก๊สน้ำตานำเสนอภาษาและมุมมองชีวิตและความตายในอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศไทย